สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวธาตุไฟคลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนนะคะ เราจะดูความรักการงานการเงินเป็นภาพรวมแบบกว้างๆนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีวันที่ของแต่ละราศีสามารถดูได้ที่คอมเมนต์นะคะ ข้างล่างนี้ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปค่ะ ไม่ใช่เป็นการอ่านดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ แม่นไม่แม่นเป็นเรื่องธรรมดาดูเพื่อเป็นแนวทาง แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบการดูดวงแบบกว้างๆก็ข้ามไปได้ค่ะไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้แม่หมออยากจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ก็จะไม่เห็นหน้าแม่หมอเนาะแต่ว่า ก็ไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่นะคะ เรามาฟังคำทำนายกันดีกว่าเนาะเพราะว่าบางทีอัดคลิปพูดง่ายๆเลยขี้เกียจแต่งหน้า <laughs> ใครอยากดูหน้าแม่หมอไปดูได้นะคะในคลิปเลือกไพ่ทำนายหรือว่าคลิปดวงความรักเนาะแต่ว่าเรามาฟังคำทำนายกันดีกว่าค่ะ ว่าชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ ร้อนมากๆเลยนะ เมษานี่ตอนนี้แม่หมออัดคลิปนะคะ ในเดือนมีนานี่คือร้อนสุดๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมจิบน้ำบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูเรื่องความรักก่อนนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายนในเรื่องของความรักนะคะ ดูคนโสดก่อนดีกว่าเนาะคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราหยิบ3ใบนะคะ คนโสดชาวราศีเมษ คุณอาจจะได้คุยกับใครบางคนนะคะ ที่อยู่ในราศีธาตุน้ำชัดมากเลยอ่ะ เป็น Chariot นะคะ ชาวราศีกรกฎหรือเปล่านะคะ หรือ King of Cups นะคะ อันนี้คือพิจิกนะคะ แต่จริงๆก็คือเห็นธาตุน้ำเยอะขนาดนี้อาจจะหมายถึงคุณมีความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ ที่อยู่ในธาตุน้ำ คนที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะคะ อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะ Chariot หลายๆครั้งเนี่ยหมายถึงต่างชาตินะคะ แนวโซนแบบ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้เป็นโซนเอเชีย อันนี้เจอบ่อยนะคะ ในเคสดวงส่วนตัวก็ อาจจะเป็นคนที่ทำงานในวิชาชีพนะคะ แอร์สจ๊วต หรือว่าทหารตำรวจก็ได้วิชาชีพโดยเฉพาะหรือคนในเครื่องแบบนะคะ นั่นก็จะมีโอกาสเจอกันแบบฟลุกๆนะคะ มี Ace of Coins นะคะ F of Pentacle นั่นเองนะคะ ก็ลองดูลองสานความสัมพันธ์ดูเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะ ทีนี้ว่าเจอแล้วระวังนะคะว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะ คนคนนี้นะคะ มีแนวโน้มแบบไม่ได้คิดว่าจะเจอก็จะได้เจอนะคะ อาจจะเจอลักษณะที่ว่า คนที่เรารู้จักเพื่อนของเราแนะนำมาอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะก็ถือเป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนโสด เรามาดูคนมีคู่แล้วนะคะ คนมีคู่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีครอบครัว มีคนรักนะคะ บางคนถามแม่หมอว่าคนมีคู่คืออะไรคะ แต่งงานหรือเปล่า ก็คือเอาเป็นว่าคุณมีคนรักอะนะ แล้วก็แต่งไม่แต่งนี่คืออีกเรื่องนึงนะคะ อันนั้นเป็นเรื่องของทางกฎหมายนะคะ ทีเนี้ย คนที่มีคู่นะคะ อีกแล้วขึ้นมา The Moon ใบแรกเลยอะ The Moon นะคะแม่หมอชอบนะ แนวการวางกล้องแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าใครเคยดูคลิปอื่นๆนี่ขอนอกเรื่องแบบหนึ่ง เราจะถ่ายจากแบบกล้อง ลงมาที่โต๊ะอะนะคะ แล้วไฟที่บ้านเนี่ย <laughs> มันก็สะท้อนทำให้เห็นหน้าไพ่ไม่ชัด อันนี้เราว่าเห็นชัดดีเนาะ อันนี้พูดให้ฟัง นั่นคือเหตุผลนะคะ ทำไมถึงเปลี่ยนมุมกล้องนะ ก็รู้สึกดีค่ะ ไพ่เห็นชัดเจนนะ คนที่มีคู่นะคะ คุณอาจจะคบกับใครบางคนนะคะ ที่อยู่ในราศีมีนธาตุน้ำเพิ่งบอกไปเนาะ อันนี้ครบแล้วนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวราศีเมษนะ แต่อาจจะ หมายถึงว่าคุณคุยกับใครที่อยู่ในราศีอื่นๆด้วยก็ได้ อันดับรองลงมานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พวกพฤษภกันมังกรเนี่ย จริงเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนตอนนี้เหมือนมีปัญหา การที่แม่หมอบอกว่ามีปัญหา คุณต้องกลับไปคิดที่ตัวคุณด้วยนะคะ ว่าปัญหาในที่นี้เนี่ยมันเป็นปัญหาแบบ เล็กๆน้อยๆ หรือว่ามันมีอยู่แล้ว บางคนบอกพิมพ์มาไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยก็ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว เพียงแต่ว่าเวลาเราขึ้นไพ่นะคะ The Moon กับ Devil เนี่ยนะ 2ใบนี้นะคะ ก็หมายถึงความสัมพันธ์นะคะ อาจจะคลุมเครือลับๆซ่อนๆใครบางคนนะคะ มีรักซ้อนนะคะ มีบ้านเล็กบ้านน้อยนะ หรือว่ามีกิ๊กนะคะ เป็นการคบซ้อนทีเนี้ยว่า เรามองว่าไพ่กำลังบอกให้คุณเป็นการเตือนนะคะ คุณกำลังนอกลู่นอกทาง ใครบางคนอยู่ที่มีแฟน แล้วก็แบบแอบเผลอใจไปคุยกับใครบางคนรู้จักทางโซเชียลแบบนี้นะคะ ไพ่กำลังเตือนอยู่ว่าชาวราศีเมษ เดือนเมษายนระวังใจของคุณนะคะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ที่เช่น ปิ๊งปิ๊งกับคนในที่ทำงานนะคะ ซึ่งคนมันเจอหน้ากันทุกวันนะ อันนี้เจอบ่อยที่สุดเลย คนบางคนที่คือตั้งแต่แรกไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ด้วย แต่รู้จักกันเจอหน้ากันติดรถกลับบ้านกันทุกวันเห็นอกเห็นใจกันนะคะ เรื่องแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใคร ถ้าคุณมีคนรักแล้วนะคะ ก็ พยายามมี space นะคะ อย่าไปใกล้ชิดกับใครมากนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละเนาะ ไพ่ The Sun นะคะ อันนี้คุณจะเห็นหน้าไพ่ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ หน้าไพ่เห็นไหมผู้หญิงกำลังทอผ้านะคะ เลี้ยงเด็ก2คนอยู่ นี่คือไพ่ครอบครัว บางครั้งไพ่ The Sun ใบนี้หมายถึงลูก หมายถึงบุตรนะคะ คืออย่าลืมคนที่บ้านนะ เป็นไพ่ดีๆนะคะ จริงๆอ่ะ ไพ่ขนาบข้างเนี่ย ถึงจะเป็นไพ่เสียก็เหอะ แต่ยังมีไพ่ The Sun อยู่นะคะ ไพ่กำลังเตือนว่าระวังเรื่องความสัมพันธ์รักซ้อนนะคะ ในเดือนเมษายนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราข้ามมาเรื่อง การงานนะคะ อันนี้เป็นการเปิดสดนะคะ อาจจะแบบช้าไปหน่อย ขอโทษด้วย <laughs> นะคะ เรื่องการงานของชาวราศีเมษนะ อ๋อ ขึ้นใบแรก Hermit มาเลยอะ ทำไม เอางี้ เอ๊ะขอแบ่งนะสำหรับเรื่องการงานนะคะสำหรับคนที่ถามว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานหรือเปล่า ยังไม่ได้มีโอกาสย้ายในเดือนเมษายนนะคะ อันนี้นับจากคำถามประเภทแบบ FAQ อ่ะ คนที่ชอบถามเยอะๆนะคะ ว่าจะเปลี่ยนงานดีไหมคะ ยังนะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณยังมีทักษะอะไรไม่มากพอ เช่น บางคนอยู่ในสภาวะคือทำงานแล้วแบบอึดอัดรู้สึกว่าเข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้นะคะ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้เนาะ เหมือนกับว่า ไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้นะคะเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ ไม่ใช่การทำงานเป็นทีม เหมือนว่าเราทำงานคนเดียวนะคะ ไพ่ Hermit นะคะ คุณเห็นจริงๆก็คือไพ่ฤาษีนั่นเองนะคะ จะเห็นว่า ดูบรรยากาศหน้าไพ่นะ เงียบๆอยู่คนเดียวนะคะ หรือหมายถึงตัวคุณไม่ชอบการทำงานแบบกลุ่มก็ได้นะ คุณอยากจะทำงานคนเดียว อยากจะฉายเดี่ยวมีไพ่9ถ้วยด้วยนะคะ ไพ่9ถ้วย เนี่ยเหมือนคุณอยากจะทำงานออกหน้าอยู่คนเดียว อยากได้รับคำชื่นชมนะคะ คุณก็เลยเป็นคนที่ ช่วงเนี้ยคุณรู้สึกว่างานอะไรที่คุณได้รับมา คุณไม่ต้องการคนอื่นเลยอะ เพราะว่าคุณทำได้ คุณสามารถ handle มันได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับเรื่องงานยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะคะ งานที่ทำอยู่อะ คุณรู้สึกแบบนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มอีกนิดนึงนะ 10 ดาบ แต่เราว่าคุณเองอะ จริงๆต้องยอมรับนะ ไพ่กำลังบอกว่า ชาวราศีเมษนะคะ ควรจะเปิดใจในการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะ มีไพ่ Page of Cups นะคะ คุณเห็นหน้าไพ่นะ มีคนถึง3คนเหมือนกับมีน้ำอยู่แก้วเดียวเนี่ย จะเห็นหรือเปล่า <laughs> แล้วก็มีคนอีก2คนพยายามจะเอื้อมมือเข้าไป เหมือนกับบางอย่างคุณต้องยอมรับอะว่าชิ้นงานบางอย่าง หรือว่าโปรเจกต์งานบางอย่าง หรือธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องแบ่งเค้กอะ แบ่งบางส่วน แบ่งกำไร แบ่งอะไรหลายๆอย่าง การแชร์หลายๆอย่างให้กับคนที่ร่วมทีมด้วยเหมือนกับ เช่นคุณทำธุรกิจอะนะคะ ก็ต้องแบ่งให้แบบทุกอย่างมันสัดส่วนอะ มันเท่าๆกันนะถ้าคุณทำคนเดียวแม่หมอไม่แนะนำนะคะ มีไพ่10ดาบขึ้นมานะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานออฟฟิศ ถ้าบางอย่าง outsource ได้ หรือว่า บางอย่างคุณไม่จำเป็นจะต้องทำเองอะ คุณแบ่งให้คนอื่นทำไปเถอะ เพราะว่า เราคิดว่าไพ่กำลังบอกแหละว่ามันน่าจะเป็น solution ที่ดีที่สุดนะคะ ในเดือนเมษายนอาจจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ปัญหาอุปสรรค หรือว่างานที่มันโปรเจกต์ใหญ่มาก หรือความรับผิดชอบมากๆ คุณไม่สามารถจะเก็บแล้วก็กอดมันไว้ทำได้คนเดียวนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการงานนะคะ ลองไปคิดดูนะคะว่าคุณจะต้องแบบ มีการทำกับทีมมากกว่าที่จะทำคนเดียวนะ ข้ามมาเรื่องของการเงินเลยนะคะ การเงิน การเงิน น่าสงสารจังเลย ทำไมการเงินนี่อีหลักอีเหลือแบบนี้เรียกถูกปะ <laughs> ภาษาโบราณเนาะ แล้วบอกเป็นแบบประมาณเจนอยู่ตรงกลางนะคะระหว่างยุคเก่ายุคใหม่ <laughs> อ่ะดูสิ ทำไมแบบเขย่งขาซะขนาดนี้นะคะ คุณได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญหมายถึงว่าการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะ ต้องประหยัดนิดนึงนะคะ ในเดือนเมษายนนะMagicians มี High Priestess ขึ้นมาด้วยนะคะ ดูเหมือนไพ่ข้างๆ ขอดูอีกนิดนึง เปิดประมาณ 5 ใบแล้วกัน Three of Wands นะคะ Three of Cups นะคะ อีกแล้วเราคิดว่าคุณมีรายจ่ายนะคะ ให้กับครอบครัวค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่าจริงๆ เหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเป็นเสาหลักให้กับที่บ้านนะคะ หรือว่าดูแลบางคนบอกว่าหนูยังไม่แต่งงานยังไม่มีครอบครัวค่ะ ครอบครัวในที่นี้ก็หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ เงินอาจจะต้องแบบถูกจัดสรรปันส่วนแบบจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ ค่าเทอมลูกนะคะ ก็ทำให้แบบเดือนนี้มันตึงนิดนึงนะคะแล้วก็งดนะคะ อาจจะแบบว่ามีเกณฑ์ที่คุณไปสังสรรค์กับเพื่อน อาจจะได้เจอเพื่อนเก่านะคะ มีไพ่3ถ้วยหลายๆครั้งที่ไพ่3ถ้วยหมายถึงว่าการที่คุณได้แบบกลับไปเจอเพื่อนเก่าหรืองานสังสรรค์นะคะ เกี่ยวกับการไปพบปะนะคะ ผู้คนอาจจะต้องมีคอสในการนำเขาเรียกว่าอะไรของไปฝากเพื่อนอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายพวกนี้แบ่งสรรปันส่วนให้ดีนะคะ จริงๆไพ่การเงินไม่ได้แย่มาก แต่ว่าแม่หมอคิดว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่คุณแบบเป็น hidden cost บางคนจริงๆ อันนี้คิดว่าบางคนนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในเดือนเมษายนมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรนะคะพูดง่ายๆก็คือภรรยานะคะคลอดลูกหรือว่าคุณผู้หญิงที่ฟังอยู่อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่ว่าตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับบุตรนะคะ เกี่ยวกับบุตรธิดานะคะ ก็ถือว่าจะต้องเตรียมเงินนะคะ เริ่มประหยัดเริ่มจัดแจงค่าใช้จ่ายนะคะ ในการแบบเขาเรียกอะไรค่าทำคลอดใช่ไหม <laughs> แล้วก็จัดสรรปันส่วนให้ดีนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องการเงินทั้งหมด ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ ภาพรวมก็โอเคอ่ะเดี๋ยวเอจะดูให้นะคะว่าไพ่มีอะไรสุดท้ายนะคะ อยากบอกกับชาวราศีเมษบ้างนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวธาตุไฟนะคะ Nine of Swords นะคะ The Strength นะคะ Ten of Pentacles ระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนข้างบ้านนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ อาจจะหมายถึงว่าจอดรถเหลื่อมหน้าบ้านกันนะคะ หรือว่าเขามาจอดหน้าบ้านเรา เรื่องเขาเรียกว่าเรื่องแบบที่ไม่น่าจะเป็นเรื่อง เป็นการที่คนมักจะอาศัยบ้านอยู่ติดกัน แล้วก็มีความไม่พึงพอใจ คุณจะเห็นในข่าวบ่อยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ ติดกล้องหน้าบ้านก็ดีนะคะ บางทีเนี่ยบ้านคุณกับบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่อง แม่หมอมีนะเพื่อนแบบ มีการจอดรถอะไรเงี้ยแล้วก็ทั้งที่หน้าบ้านกว้างมากโอ้ยแบบทะเลาะกันแบบ เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะด่ากันแบบอัดคลิปมาด่ากันแบบตะโกนข้ามบ้านเลยฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับนะคะ คนข้างบ้านคนละแวกใกล้เคียงที่คุณอยู่อาศัยนะคะระวังเรื่องแบบทะเลาะเบาะแว้งนะคะอย่าไปจอดรถเหลื่อมเขาหรือถ้าเขาเหลื่อมมาหน้าบ้านคุณแล้วคุณออกได้มันไม่มีปัญหาอะไรก็ปล่อยๆเขาไปหรือข้างบ้านเขาซ่อมบ้านอะไรเงี้ยแล้วมันเสียงดังเหมือนช่วงนึงแถวบ้านแม่หมอก็มีนะคะเขาก็ซ่อมบ้านทำบ้านจริงๆเราก็นะเราทำงานที่บ้านไงใช่ไหมคะก็มันก็หนวกหูอะแต่เราก็เข้าใจนะเขาก็ทำนะคะมันก็ no choice แหละทีนี้ก็ค่อยเขาเรียกว่าอะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะระวังเรื่องเพื่อนบ้านเอาไว้นะก็อะไรที่ผ่อนได้ก็ผ่อนนะคะอย่าไปตึงมากเกินไปนะคะต่างคนก็ต้องมีชีวิตของตัวเองนะคะอย่าไปเสียเวลากับเรื่องพวกนี้นะระวังเรื่องอารมณ์จิตใจนะคะใจเย็นๆนะอากาศร้อนด้วยนะคะในเดือนเมษายนนะคะก็นั่นก็คือภาพรวมนะคะ มีใครสงสัยไหมว่านี่คืออะไร <laughs> อันนี้เอามาวางนะคะสำหรับเดี๋ยวนี้คิดว่าจะทำแบบเนี่ย landscape แบบนี้นะคะก็อยากอวดแหละอันนี้เป็นหินควอตซ์นะคะคือใครสนใจเรื่องพวกแบบหินมงคลอะไรพวกนี้นะคะตอนนี้แม่หมอมี IG ชื่อว่า White Sage Collection นะคะแปะไว้ที่คอมเมนต์แล้วนะคะก็จะมีพวกคริสตัลต่างๆคือบางท่านก็ถามมาอันนี้ขออธิบายนิดนึงบางท่านก็ถามมาว่าเอ๊ะแบบไม่ชอบใส่เป็นสร้อยคอแบบอะไรอย่างนี้ได้ไหมมีนะคะก็เป็น hand select ทุกชิ้นนะคะพลังงานมาเต็มนะคะสามารถไปวางในที่ทำงานหรือบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะสนใจก็สอบถามมา ลูกประมาณช่วงนี้ก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะแบบขึ้นอยู่กับหินนะคะสนใจหรือว่าถ้าสนใจสร้อยข้อมือแบบที่แม่หมอใส่ก็ติดต่อมาได้อันนี้ใส่อะไรรู้ไหมอันนี้ใส่มี pearl นะคะมี pearl แล้วก็ผสมกับอันนี้คือ hawkeye นะคะอันนี้ก็ชารอยอันนี้เป็นหินแบบส่วนตัวนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่อยู่ใน ราศีเมษนะคะอย่าวิตกจนเกินไปค่ะทุกอย่างคิดดีทำดีทำให้ถูกต้องนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ